อัตราเร็วขณะหนึ่งและความเร็วขณะหนึ่งนะคะ จากรูปเนี่ย เป็นตำแหน่ง2ตำแหน่ง อยู่ห่างจากกันเป็นระยะระยะหนึ่งนะคะ จากรูปเนี่ยถ้า A นะคะใช้เวลาในการเคลื่อนที่ 5 วินาทีนะคะ และ B ใช้เวลาในการเคลื่อนที่ 8 วินาที แสดงว่า A เนี่ยมีอัตราเร็วเฉลี่ยมากกว่า B เพราะว่าอะไร เพราะว่าระยะทางเท่ากันนะคะ แต่ใช้เวลาน้อยกว่า แต่เราบอกไม่ได้ว่า A เนี่ยเคลื่อนที่เร็วกว่า B ในทุกขณะตลอดเส้นทาง ดังนั้นเนี่ยปริมาณที่บอกความเร็วของวัตถุในแต่ละขณะก็คือความเร็วขณะหนึ่งนะคะ ซึ่งเราพิจารณาในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ สั้นมากๆจนเกือบจะเป็นศูนย์เลยด้วยซ้ำนะคะ ในส่วนของอัตราเร็วขณะหนึ่งเนี่ยจะมีค่าเท่ากับความเร็วขณะหนึ่ง เพราะเราพิจารณาเฉพาะช่วงเวลานั้นๆนะคะ ช่วงเวลาที่มีค่าน้อยมาก จากตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นว่ามันคือไมล์รถถูกไหมคะ ไมล์รถตัวของเข็มไมล์เนี่ยที่เวลาเรานั่งรถแล้วเรามองไปที่เข็มไมล์ เข็มไมล์เนี่ยจะเป็นตัวบอกอัตราเร็วขณะหนึ่งนะคะ เพราะมันบอกในช่วงเวลานั้นๆ เมื่อเรามีการเปลี่ยนความเร็ว มีการเหยียบคันเร่งหรือเหยียบเบรก เข็มไมล์ก็จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เข็มไมล์ชี้ณช่วงเวลาใดนั่นคือความเร็วของขณะช่วงเวลานั้นๆนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นอัตราเร็วขณะหนึ่ง แต่ถ้าเราจะดูอัตราเร็วเฉลี่ย เราต้องพิจารณาตลอดการเคลื่อนที่นะคะ พิจารณา ระยะทางตลอดเส้นทางการเคลื่อนที่และเวลาที่ใช้ตลอดการเคลื่อนที่ หรือไมล์รถบางคันนะคะ จะมีการบอกอัตราเร็วเฉลี่ยไว้ที่ตรงกลางของไมล์นะคะ จะบอกว่าเราเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วเฉลี่ยเท่าใดนะคะ สำหรับในอีกตัวหนึ่งที่เราใช้ในการพิจารณาตัวอัตราเร็วนะคะ ก็คือเครื่องเคาะสัญญาณเวลานะคะ หรือ Trigger Timer ตัวของเครื่องเคาะสัญญาณเวลาเนี่ย ลักษณะของมันก็จะเป็นตามรูปนะคะ จะมีตัวของคันเคาะ เขาจะเคาะด้วยความถี่ 50 ครั้งต่อวินาทีนะคะ แล้วก็จะมีตัวของปลายของคันเคาะก็จะมีแถบกระดาษนะคะ ตรงนี้เราสามารถสอดแถบกระดาษเข้าไปนะคะ และสีดำๆตรงนี้จะเป็นกระดาษคาร์บอนนะคะ ที่เป็นวงกลมสีดำๆ แถบกระดาษจะสอดอยู่ใต้กระดาษคาร์บอนนะคะ ซึ่งเมื่อคันเคาะเคาะลงไปผ่านกระดาษคาร์บอน มันจะมีจุดปรากฏลงบนแถบกระดาษ เมื่อแถบกระดาษนั้นมีการเคลื่อนที่นะคะ เราก็สามารถพิจารณาตัวของแถบกระดาษได้ว่ามันเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว มีค่าเท่าไหร่นะคะ เครื่องเคาะสัญญาณเวลาเมื่อเราพิจารณาตัวของแถบกระดาษเนี่ยเราจะปล่อยให้รถ ทดลองเราอาจจะเอาแถบกระดาษติดไว้กับรถทดลองแล้วปล่อยให้รถทดลองมีการเคลื่อนที่เราก็จะได้จุดบนแถบกระดาษนะคะจากรูปเราจะเห็นว่าทิศการเคลื่อนที่จะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายมือนะคะซึ่งจากรูปตรงนี้เราจะพบว่าทิศการเคลื่อนที่ ก็จะไปทางซ้ายมือจุดเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ ตำแหน่ง A นะคะถ้าเราจะพิจารณาอัตราเร็วของการเคลื่อนที่นะคะเราก็อาจจะเลือกจุดจุดใดจุดหนึ่งนะคะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ที่จุด B เป็นจุดสุดท้ายนะคะของการเคลื่อนที่เราสามารถหาอัตราเร็วเฉลี่ยของรถทดลองนี้ได้โดยพิจารณาระยะจากจุด A ไปถึงจุด B นะคะและพิจารณาช่วงเวลาจาก A ไป ที่จุด B นะคะเพราะฉะนั้น ในตัวของแถบกระดาษที่เกิดขึ้นจากเครื่องเคาะสัญญาณเวลาเราบอกว่า ตัวของเครื่องเคาะสัญญาณเวลาเนี่ยมันจะสามารถเคาะได้ทั้งหมด 50 ครั้งนะคะในเวลา 1 วินาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถบอกได้ว่า ช่วงเวลาหรือจังหวะที่มันใช้ในการ จากจุด ที่ 1 ถึงจุดที่ 2 เราเรียกว่าเป็น 1 ช่วงจุดนะคะ หรือจากจุดนี้นะคะถึง จุดสุดท้ายที่ตำแหน่ง B มันคือทั้งหมด 3 ช่วงจุด อันนี้คือช่วงจุดที่ 1 ช่วงจุดที่ 2 และช่วงจุดที่ 3 เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใน 1 ช่วงจุดนะคะมันจะใช้เวลาเท่ากับ 1/50 วินาที แล้วเวลา 3 ช่วงจุดก็เอา 3 คูณนะคะ 1/50 เวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ 3 ช่วงจุดก็จะเป็น 3/50 วินาทีนะคะเราก็จะทราบเวลาของการเคลื่อนที่ของแถบกระดาษได้โดยดูจาก จำนวนช่วงจุดที่เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากตรงนี้ถ้าจาก A ไปถึงจุด B จะมีทั้งหมดกี่ช่วงจุดและใช้เวลาในการเคลื่อนที่ทั้งหมดเท่ากับเท่าไหร่นะคะ จาก A ไป B จะมีด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ช่วงจุด เพราะฉะนั้นเวลานะคะจาก A ไป B จะมีค่าเท่ากับ 5/50 วินาที ตัวของระยะ ห่างระหว่างจุดเนี่ยมีค่าคงที่นะคะจากแถบกระดาษตรงแรกเราจะเห็นว่าระยะห่างระหว่างจุดเนี่ยจะคงที่ นั่นหมายความว่า อัตราเร็วของการเคลื่อนที่ของแถบกระดาษครั้งนี้จะมีอัตราเร็วคงที่นะคะแต่ถ้าสมมติว่า ระยะห่างของ จุดเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าระยะห่างของจุดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแสดงว่าแถบกระดาษ จะเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้ามันเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแสดงว่ามันเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง นะคะ หรือถ้าระยะห่างระหว่างจุดเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆนะคะทางด้านนี้คือหัวกระดาษนะคะทางด้านนี้คือท้ายถ้าระยะห่างเนี่ย มีระยะลดลงเรื่อยๆแสดงว่าแถบกระดาษเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วลดลงเรื่อยๆหรือแถบกระดาษเคลื่อนที่ด้วยความหน่วงนั่นเองนะคะ ความหน่วงคือความเร่งที่มีค่า ติดลบนะคะ ความหน่วงคือความเร่งที่ติดลบนะคะ เพราะฉะนั้นความเร่งติดลบหมายความว่าความเร็วมีค่า ลดน้อยลงนะคะ สำหรับการพิจารณานะคะการหาความเร็วเฉลี่ย ในช่วงเวลาของแถบกระดาษที่เกิดขึ้นถ้าสมมติเราพิจารณานะคะแถบกระดาษในช่วง A B ระยะห่างระหว่าง AB ก็คือ SAB ช่วงเวลาจาก A ไป B นั่นก็คือ TAB นะคะเพราะฉะนั้นสูตรในการหาความเร็วคือ v เท่ากับ s ส่วน t นะคะเดลต้า s ส่วนเดลต้า t นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากระยะทางที่เราวัดจาก A ไป B ระยะได้ก็คือ SAB ถูกไหมคะ เวลาที่เกิดขึ้นก็คือ T ของ A ไป B เพราะฉะนั้นจาก A ไป B นะคะเวลาที่ใช้มีทั้งหมด 1 2 3 4 ช่วงจุดเพราะฉะนั้น 4 ช่วงจุดเวลาที่ใช้ก็จะกลายเป็น4ส่วน50 วินาที นะคะ เพราะฉะนั้นตรง t ตรงนี้นะคะ t ในสูตรเราก็แทนเป็น4ส่วน50 วินาทีได้เลยนะคะ และถ้าเราทราบระยะจาก A ไป B นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในตัวของ แถบกระดาษที่เกิดขึ้นระยะที่จะเอามาแทนค่า ถ้าเป็นการทดลองเราจะวัดโดยใช้ไม้บรรทัดวัดได้เลยนะคะตัวอย่างตรงนี้นะคะเราบอกว่าเมื่อลากแถบกระดาษผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลาชนิดเคาะ50 ครั้งต่อวินาที ปรากฏจุดบนแถบกระดาษดังรูปจงหาอัตราเร็วเฉลี่ยจาก A ไป B จาก A ไป B เราจะเห็นว่าระยะเขากำหนดมาให้แล้ว ก็คือ 12 เซนติเมตร หรือ 0.12 เมตรนะคะ ช่วงเวลาที่ห่างกันมีทั้งหมด 1 2 3 4 4 ช่วงจุดเวลาที่ใช้จึงเป็น 4 ส่วน 50 วินาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเราแทนค่านะคะ S แทนไป 0.12 เวลาคือ 4 ส่วน 50 ก็จะได้เป็น 0.12 เศษส่วนซ้อนกลับเศษเป็นส่วนก็จะได้เป็น 50 ส่วน 4 นะคะ อัตราเร็วเฉลี่ยจาก A ไป B จึงมีค่าเท่ากับ 1.5 เมตรต่อวินาทีนะคะ ถ้าเราหาความเร็วเฉลี่ยในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ ที่มีจุดนั้นอยู่จุดกึ่งกลาง อัตราเร็วเฉลี่ยตรงนั้นจะกลายเป็นอัตราเร็วที่จุดนั้นๆด้วยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราหาอัตราเร็วเฉลี่ยจาก A ไป B และมีจุด C เป็นจุดกึ่งกลางระหว่างจุด A ไป B อัตราเร็วเฉลี่ยที่เราหาออกมาได้จะกลายเป็นอัตราเร็วที่จุด C นั้นเลยนะคะ หรือถ้าเราต้องการสมมติครูกำหนดตรงนี้เป็นจุด 1 จุด 2 3 4 5 ถ้าสมมติเราต้องการรู้อัตราเร็วที่จุดที่ 2 เราสามารถหาอัตราเร็วเฉลี่ยจากจุดที่ 1 ไปถึงจุดที่ 3 จะกลายเป็นอัตราเร็วที่จุดที่ 2 หรือต้องการทราบอัตราเร็วที่จุดที่ 4 นะคะ หาอัตราเร็วเฉลี่ยจากจุดที่ 3 ถึงจุดที่ 5 จะกลายเป็นอัตราเร็วที่จุดที่ 4 นั้นด้วยเลยนะคะ ถ้าสมมติเราลากแถบกระดาษผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลาชนิด 50 ครั้งต่อวินาที ปรากฏจุดบนแถบกระดาษดังรูป จงหาอัตราเร็วที่จุด B นะคะ ตำแหน่งจุด B นะคะ เป็นจุดกึ่งกลางที่อยู่ระหว่างจุด A ถึงจุด C นะคะ อยู่ระหว่างจุดนี้ เพราะฉะนั้นจะทราบอัตราเร็วที่จุด B ก็คือหาอัตราเร็วเฉลี่ยจาก A ไป C นะคะ เพราะฉะนั้นหาอัตราเร็วเฉลี่ยจาก A ไป C ระยะที่จะต้องเอามาแทนค่านะคะ ก็คือจะต้องเป็นระยะจาก C ไปถึง A นะคะ เอาระยะจาก C ตั้งลบด้วยระยะที่จุด A ช่วงเวลาหรือเวลาที่เกิดขึ้นมี 1 2 2 ช่วงจุดนะคะ เวลาที่เกิดขึ้นก็จะเป็น2ส่วน50 เพราะฉะนั้นที่จุด C นะคะ จากสเกลเขาให้สเกลไม้บรรทัดมาที่จุด C เนี่ยคือ 4 เพราะฉะนั้นแทนเป็น 4 ที่จุดเริ่มต้นสเกลเป็น 0 ก็จะเป็น4ลบ0นะคะ ส่วนด้วย2ส่วน50 กลับเศษเป็นส่วนนะคะ ก็จะได้เป็น 4 คูณ 50 ส่วน 2 ตัดเลขนะคะ 4 ตัด 2 ตัด 4 เหลือ 2 2 คูณ 50 เป็น 100 หน่วยจะได้เป็นเซนติเมตร เพราะเมื่อกี้เราแทนระยะที่ให้มาจากสเกลเป็นเซนติเมตรนะคะ แต่คำตอบที่เราจะต้องเอาไปตอบต้องอยู่ในเป็นระบบในหน่วย SI นะคะ เพราะฉะนั้นจาก 100 เซนติเมตรต่อวินาทีทำให้กลายเป็นเมตรก็เอาไปหารด้วย 100 นะคะ ก็จะได้เป็น 1 เมตรต่อวินาทีนะคะ จะกลายเป็นอัตราเร็วที่จุด B